สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดต ระดับแม่น้ำโขงนะครับ วันนี้ก็ขึ้นเยอะนะครับ ระดับแม่น้ำโขง ดูครับดูวิวครับ โอ้โห ระดับน้ำโขงปีนี้ก็ขึ้นเร็วกว่าปีที่แล้วนะครับ และก็อยู่ระดับระดับเดียวกันกับปีเมื่อกี้ครับผม ปีหกเจ็ด ท่วมก็ระดับนี้แหละครับ ส่วนปีนี้หกแปดนะครับ ก็เท่ากับระดับปีหกเจ็ดนะครับ แต่ยังไม่มีท่าทีว่าจะลดนะครับ ดูจากสถานการณ์แล้วน่าจะเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆนะครับ น้ำโขง ดูครับดูวิวครับผม วิวสุดลูกหูลูกตาแล้วครับโอ้ยนี่ครับ น้ำโขงที่มุกดาหารนี่ จะกว้างกว่าที่อื่นนะครับ จะกว้างกว่านครพนม จะกว้างกว่าอุบลนะครับ ที่มุกดาหารจะ ยิ่งน้ำขึ้นสูงอย่างนี้ยิ่งกว้างครับผมครับพามาชมบรรยากาศยามเย็นๆนะครับ ก็จะมีชาวบ้านใส่เบ็ดใส่มองนะครับ ชาวบ้านชาวประมงที่บ้านติดริมน้ำครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็พาทุกคนมาดูสถานการณ์น้ำโขงครับ แล้วก็ดูวิวสวยๆครับผม กับบรรยากาศยามเย็นๆนะครับ บรรยากาศแดดร่มลมตกครับผม ครับก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ